พระมหาไพรวัลย์นะได้โพสต์ข้อความนะครับลง Facebook นะครับแฟนเพจ
อืม
ผมจะอ่านย่อๆอย่างนี้แล้วกันนะครับกราบเรียนท่านเจ้าประคุณนะฮะแล้วก็ลงรูปของ
ครับ เจ้าคุณธงชัย
เจ้าคุณธงชัย
ครับ
นะฮะเจ้าคุณธงชัยนะฮะ บอกว่า กราบเรียนถึงท่านเจ้าประคุณหากท่านเจ้าประคุณไม่เห็นแก่เกล้ากับผมซึ่งเป็นเพียงพระรุ่นลูกรุ่นหลานรูปหนึ่ง
ครับ
ไม่เห็นแก่การที่เกล้ากับผมจะยังครองผ้ากาสาวพัสหรือจะลาสิกขาออกไปเป็นฆราวาสครองเรือน
อืม
แต่ขอความมีปัญญาญาณของท่านเจ้าประคุณได้โปรดติตองอย่างลึกซึ้งและอย่างแยบคายด้วยเถิดขอให้ท่านเจ้าประคุณเห็นแก่การ ของพระศาสนาโดยเฉพาะในส่วนของหนกลางซึ่งพระเดชพระคุณเป็นผู้บัญชาดูแลอยู่ เกล้ากับผมอาจประพฤติตนเป็นที่ไม่เรียบร้อยหรือเหมาะสมนี่เป็นโทษส่วนตัวของเกล้ากับผมเองและหากการประพฤติตัวนี้สร้างความไม่พึงพอใจต่อพระเดชพระคุณเกล้ากับผมกราบขอน้อมรับโทษในส่วนของความผิดนี้แต่โดยดี
อืม
จะทำโทษอย่างไรว่ามาเลยนี่ฮะนี่ฮะเกล้ากับผมใคร่ขอความมีกรุณาต่อพระเดชพระคุณเพียงอย่างเดียวว่า
อืม
พระราชปัญญาสุทธีนะฮะซึ่งเป็นอาจารย์ของเกล้ากับผม และรั้งตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสอยู่ตอนนี้มิได้เป็นผู้มีความเกี่ยวข้องหรือมีมลทินมัวหมองในส่วนใดเลย มิได้เป็นผู้หย่อนยานในการปกครองดูแลพระลูกวัดอย่างที่มีคนกล่าวอ้าง
อืม
จึงขอพระเดชพระคุณได้ทรงไว้ซึ่งความมีพรหมวิหารธรรมและความเป็นธรรมตลอดจนถึงความยุติธรรมต่ออาจารย์ของเกล้ากระผมด้วย
ครับ
นี่ฮะ นี่แล้วก็ ตอนท้ายบอกว่า ขอพระคุณโปรดอยู่เหนือพระเดชและขอให้ท่านเจ้าพระคุณโปรดเมตตาติตองโดยแยบคายด้วยเถิดขอรับ
ครับผม
คณะสงฆ์จะแซ่ซ้องสังฆมณฑลจะสรรเสริญการพระศาสนาจะก้าวหน้าหากท่านเจ้าพระคุณทรงอยู่ด้วยพรหมวิหารธรรมในการปกครองอย่างแท้จริง
อืม
นี่ลงชื่อว่าพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณพระลูกวัดของวัดสร้อยทองพระอารามหลวงครับ
ครับผม
โอ้โห หมายความว่าที่ พระมหาไพรวัลย์โพสต์ไปวันก่อนเนี่ยคือเจ้าคุณธงชัยเหรอคุณโน้ตเหรอ
ใช่ อันนี้ก็น่าจะชัดเจนเลยครับ เพราะมีการ ลงภาพแล้วก็ขอขมา ครับผม
เนี่ย อันนี้วันที่ไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ร้องไห้ นี่ตอนยังไม่ร้องหรอก นี่ ก็ไม่รู้ว่า เจ้าคุณธงชัยจะว่าไงนะ
ใช่ครับ
โน้ตฮะต้องรอดูต่อไปนะ
อืม